อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายในหนึ่งสัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ
อะไรนะ ชาบูไม่เอาอะฉันอยากกินพิซซ่า อะไรก็อยากกินพิซซ่า งั้นไม่ต้องกินแค่นี้นะ โอ๊ยอารมณ์เสียค่ะคุณผู้ชมทะเลาะกับเพื่อนอ้าวลืมสวัสดีสวัสดีค่ะพบกับรายการ พี อาร์ Variety นะคะเมื่อกี้ทะเลาะกับเพื่อนอยู่ค่ะเพราะว่าเกี่ยงกันเรื่องกินไม่รู้จะกินอะไรกันดีไอเราก็อยากกินอีกอย่างเพื่อนอยากกินอีกอย่างไม่รู้จะทำยังไงก็เลยหงุดหงิดค่ะงุนง่านแล้วทำไงล่ะ งั้นก็ต้องพาไปชมคลายเครียดกันสักหน่อยละคะไปชมค่ะ
ถึงการกลับมาเจอกันครั้งนี้นะครับว่าพิเศษยังไงบ้างครับพี่นุ่นพี่
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ห้า
ห้าป่ะ
ห้าค่ะห้า
ห้าอืม
เป็นครั้งแรกที่มาคู่กันนะคะ ใช่ถือว่าเป็นน้องใหม่ของที่นี่ค่ะ ก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวกับรุ่นพี่เขา
แนะนำอ่ะเมื่อกี้เดินไปก็แนะนำว่าตรงนี้นะ
อันนี้เป็นยังไง
ต้องต้องมาไหว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็ต้องไปไหว้ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็เป็นธรรมดาครับเราเรารู้จักกันมานานไงฮะก็ก็ยินดีต้อนรับครับอืม
การทำงานก็จะไม่ใช่เรื่องยากใช่ไหมพี่เพราะว่าแบบคุ้นเคยกันแล้วอะไร
ผมว่ายากในความรู้สึกผมนะเพราะว่ามันมันด้วยความสนิทกันไงมันทำให้เวลาเราเล่นละครมันก็จะมันมันก็จะมีทางอะไรที่เราเคยทำมาแล้วแต่วิธีวิธีการใหม่ๆก็คือว่าเราต้องหาอะไรที่มันเล่นแล้วมันไม่เหมือนเดิมอ่ะนั่นนั่นนั่นคือโจทย์ของเราเหมือนกันแต่ว่ามันก็มีบรรยากาศใหม่ๆอย่างเช่นว่าอย่างพี่ออฟพงษ์พัฒน์เป็นผู้กำกับใช่ไหมฮะทีมงานให่ม่ๆนุ่นน่าจะได้ได้ความรู้สึกใหม่ๆแล้วก็อาจจะมีไฟในการที่จะแสดงมากขึ้นนะครับ
ใช
แล้วพี่นุ่นเป็นไงบ้างครับ
มา ก็จริงๆยังไม่มีการเริ่มถ่ายทำอะค่ะ แต่ว่าก็ได้เจอนักแสดงบางส่วนนะคะ ในวัน fitting เนี่ยค่ะ ก็แต่สำหรับกับพี่ป๋อเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าในเรื่องของบรรยากาศก็คงคุ้นเคยอยู่แล้วค่ะ แต่ว่ากับคนอื่นยังไงก็คงต้องต้องปรับตัวอยู่ดีค่ะ
fitting กันไปแล้วเห็นภาพลำยองคนนี้แล้วเป็นไงบ้างครับลำยองคนนี้ครับ
ก็จัดนะนะไม่ธรรมดาเพราะว่าพี่ออฟเขาก็ ฟรีสไตล์อยู่แล้วแล้วก็ให้นุ่นก็ได้แสดงความรู้สึกหรือแสดงท่าทางมาเต็มที่ดูจากภาพถ่ายก็ขาเขอก็ฉีกไม่ธรรมดานะครับ ผ้าถุงผ้าถุงเปิดอะไรเงี้ยฮะ
มีมีใครกลับได้ไปดูเวอร์ชันเก่าๆไหมครับพี่
ไม่ค่ะ ไม่ได้ดูค่ะ
เราดีไซน์เองหรือว่าพี่ออฟแนะนำว่าต้องทำอะไรยังไงในบุคลิกท่าทางของลำยองอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆด้วย character ของเขาบุคลิกของเขาเวลาคนที่อยู่แบบในสลัมเลยมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะเหมือนเหมือนเราอะเราใส่กระโปรงใช่ไหมคะ
อืม
เราอึดอัดเราร้อนเราก็ถกกระโปรงถูกป่ะเออมันก็เหมือนกันแต่แค่แบบมันเป็นผ้าถุงเท่านั้นเองค่ะ
กับบทนี้ต้องทำการบ้านอะไรพิเศษเพิ่มเติมบ้าง
ก็มีโอกาสได้ไปเรียน acting ค่ะ แล้วก็ก็คงอ่านศึกษาในเรื่องของบทประพันธ์ จะได้เข้าใจว่าจริงๆตัวเนี้ยเป็นยังไงค่ะ อื่นๆก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราขจัดความกลัวหรือความเกรงออกไปเนี่ย มันก็คงก็คงดีขึ้นค่ะ ก็เชื่อว่าคือพี่ออฟพี่แดงเองก็เคยเจอหลายครั้งอะไรเงี้ยค่ะ ก็ทำให้เราแบบไม่ไม่เคอะเขินค่ะ
กับบทนี้หนักใจตรงไหนไหมครับนุ่นเห็นว่าฉาก love scene ก็ค่อนข้างที่จะจำกัดจำกัดเหมือนกัน
เออคือในมุมมองของของนุ่นแล้วก็พอดีก็คุยกับทางพี่ออฟอย่างเงี้ยค่ะ คือจริงๆเราสามารถสื่อได้หลายอย่างในเรื่องของ love scene เราไม่จำเป็นต้องจูบจริงไม่จำเป็นต้องอะไร
อืม
เพราะยังไงในโทรทัศน์เองเนี่ยค่ะ มันก็มี
มีข้อจำกัด
มีข้อจำกัดของเขาอยู่แล้วอะค่ะ มันก็
อืม
มันมีอย่างอื่นให้เราดูอีกเยอะค่ะ ไม่ใช่แค่ love scene อย่างเดียว
นุ่นเป็นบทค่อนข้างแรงครับจะลบภาพสาวหวานของนุ่นได้ไหมครับบทนี้
ก็ต้องรอดู เพราะจริงๆต้องบอกว่าตัวลำยองเองเนี่ยเขาก็เป็นผู้หญิงผู้หญิงสวยหวานด้วยด้วยบุคลิกเขาแต่แค่นิสัยเขาไม่เหมือนหน้าเท่านั้นแหละค่ะเออ พูดถูกว่า
<laughs>
เออใช่อย่างเงี้ยค่ะ
แต่คนก็จะถามเยอะใช่ไหมว่าว่าลำยองแล้วนุ่นจะเนี่ยเขาเรียกอะไรจะยังไงจะสามารถอะไรอย่างนี้แต่ผมเออแต่ผมว่ามันเป็น
เอาไว้รอดู
เป็นบทพิสูจน์ของนุ่นเหมือนกันนะหมายความว่าในฐานะนักแสดงของเราอะนะเราเราก็มีความรู้สึกว่า เราก็แอบให้กำลังใจนุ่นอยู่เหมือนกันว่ามันเป็นบทที่ยากและมันเป็นบทที่ประสบความสำเร็จมาแต่ก่อนแล้วตั้งแต่ตั้งแต่พี่แก้วเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็บอกว่าบทเนี้ยยากแต่ผมเชื่อว่าด้วยความเป็นมืออาชีพของนุ่นเองนุ่นต้องหาทางไปให้ได้ แล้วจริงๆมันต้องหาทางไปให้ได้แล้วมันก็ต้องแบบทำให้คนในยุคนี้เชื่อได้ว่าลำยองในเวอร์ชั่นนี้คือเวอร์ชั่นที่อีกเวอร์ชันหนึ่งที่ต้องน่าจดจำอะไรเงี้ย
เหมือนทุกสายตาจับจ้องมาที่พี่นุ่นพี่นุ่นกดดันบ้างไหมคะ
แรกๆก็ก็แอบรู้สึกเล็กๆ แต่ถ้าถามตอนนี้คือไม่กลัวแล้วค่ะไม่ได้กลัวไม่ได้เกรงแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็คงหลายๆอย่างด้วยเวลาด้วยอะไรกันเราทำการบ้านมากขึ้นศึกษาตัวละครมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
กระแสแฟนๆของพี่นุ่นว่าไงบ้างครับกับการมาเล่นละครให้ช่องสาม
ก็รอดูค่ะ ทุกคนก็รอดูเพราะว่านี่ห่างจากละครมาเกือบปีแล้วอะ ก็ อยากเห็นเหมือนกันอยากถ่ายแล้ว
อย่าอย่าใช่
<laughs> อยากถ่ายแล้วเหมือนกันค่ะ
เราในลุคลำยองด้วยไหมเป็นแฟนคลับต้องถามถึง
ใช่ใช่ก็จะมีคนถามถึงตลอดค่ะ
พี่ตอนว่าไงบ้างครับกับบทนี้
ไม่ได้ว่าอะไรค่ะ
เห็นภาพเห็นภาพจาก fitting แล้วว่าไงบ้าง
เออ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรอะค่ะ ก็นิ่งๆไม่ได้ว่าอะไร <laughs> ค่ะ
ฝากละครนะครับให้ติดตาม
จะเริ่มถ่ายทำอะไรกันเมื่อไหร่
ค่ะก็เป็นเรื่องแรกนะคะที่ได้ร่วมงานกับทางช่องสามค่ะแล้วก็กับทีมพี่ออฟพี่แดงด้วยนะคะก็สำหรับนักแสดงทุกๆคนก็เต็มที่ในเรื่องของการคัดสรรนักแสดงมาเป็นอย่างดีนะคะก็เชื่อว่าทุกคนจะต้องสนุกและได้ความรู้แล้วก็ได้คติสอนใจในการดำรงชีวิตด้วยค่ะ
นุ่นมีสามีอย่างต่ำห้าคนนะครับและเป็นและเป็นห้าพระเอก
อืม
ต้องบอกเลยว่าเป็นห้าพระเอกที่ในตำนานที่เราจะได้เห็นเลยในในละครของพี่ออฟนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันผมเชื่อว่านุ่นเนี่ยจะต้องเจอกับห้าพระเอกซึ่งโหแต่ละคนนี่ฝีมือจัดจ้านมากนะครับติดตามชมแล้วกันนะครับในทองเนื้อเก้า
รับบทเป็นอะไรคะ
เรื่องทองเนื้อเก้าค่ะรับบทเป็นลำดวนเป็นน้องสาวของลำยงลำยองลำยอง
อืม อืม ลำยอง
เออเออลำยงเป็นอีกคนนึง
แต่ง อืม แต่งตัวไม่แพ้กันเลย
ก็อนาคตสดใสพอๆกับพี่เลยค่ะ ในเรื่องก็เป็นเป็นน้องคนกลาง
อืม
เป็นลูกคนกลางที่คิดว่าตัวเองมีปัญหา เพราะว่าแม่ไม่รักเพราะว่าแม่ก็เลยอยากจะทำให้แบบแม่รักให้ได้
อืม
ในแม่ในบทเนี่ยแม่จะแบบว่าลำยองมีผัวสิลูกมีผัวรวยๆแล้วมันดีเนี่ยนี่มีผัวดีมีผัวเราก็เลยมีผัวตามพี่บ้าง
กี่คนคะในเรื่อง
ก็เออก็ก็ไม่น่าจะน้อยกว่าพี่สักเท่าไหร่
ไม่ธรรมดา <laughs> เรียกว่าพี่เป็นไอดอล
ใช่ก็ไม่เชิงไม่เชิงไอดอลใช่เป็นคู่กัดกันซะมากกว่าด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม บทยาก บทยากไหมคะเรื่องนี้
ยากท้าทายมากๆ เพราะว่าจะเล่นเป็นคนในอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งเป็นชีวิตอีกแบบหนึ่งเงี้ยค่ะ
ก็รับบทเป็นร้อยดาวนะคะ เป็นเอ่อ หญิงสาวที่มาจากเมืองนอก แล้วก็เหมือนกับว่าต้องมาเปิดพินัยกรรมที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ในเรื่องเนี่ยคือคุยกับพี่ถาพี่ถาบอกแต้วเลยเจอกันวันแรกเจอกันวันแรกพี่ถาบอกว่าแต้วไม่เอาความหวานเลยนะอะไรอย่างเงี้ย เอาทิ้งไว้ที่บ้านเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่แต้วก็จะพยายามดึงความแบบ เข้มแข็งอะไรอย่างเงี้ยออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า ค่ะเพราะว่าเหมือนแบบเรื่องนี้เราต้องแบบเป็นคนที่กล้าที่จะแบบไปค้นหาความจริงในบ้านที่เรากลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่าจะสลัดได้ไหมกับไอ้ความ
ได้เพราะว่าคือจริงๆแต้วไม่ได้เป็นคนหวานอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือคนจะแบบคิดว่าเออแต้วหวานอะไรเงี้ยแต่ว่าคือแต้วว่าแต้วก็มีอีก character หนึ่งอะไรเงี้ยเราก็เราก็ไม่ได้เป็นคนหวานแบบบางทีหน้าอะไรเงี้ยอาจจะดูแบบเหมือนเรียบร้อยแบบหวานๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็ไม่ไม่ใช่
อืมที่อ่านบทหนักใจส่วนไหนไหมครับ
เออก็คงหนักใจเรื่องที่เหมือนกับเรื่องเนี้ยมันจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแบบเล่าเกี่ยวกับเรื่องลึกลับอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นคนแบบเหมือนกับค่อนข้างกลัวๆเรื่องนี้อยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่ามันจะ น่ากลัวขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เต็มที่ค่ะ
ตัวแต้วเองก็ไม่เคยได้เล่นละครแบบนี้มาก่อน
ใช่ค่ะไม่เคยเลยค่ะ
แล้วจะต้องทำยังไงถ้าต้องมีแบบมีฉากมีอะไรอย่างเงี้ยเราจะแบบเล่นได้เต็มที่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็คงเต็มที่แหละค่ะก็พยายามคิดว่าเออมันเป็นเรื่องแบบคือเหมือนเป็น production ที่ทำขึ้นมาไม่ใช่เรื่องแบบว่าเรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ยแต่คือ production ที่ทำอาจจะไม่กลัวคือไม่รู้ว่าจะมีอะไรแบบนอกจากนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็คงไม่หรอกเพราะว่าก็เป็นเรื่องบทประพันธ์เนาะไม่ใช่แบบ เออนั่นแหละ
กลัวจริงนะเนี่ย
<laughs> กลัว
ต้องเตรียมท่องบทสวดอะไรไหมไหม
ก็คงพกหนังสือสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยก็คงมีอะค่ะ
อ่ะละคร
character เรื่องนี้
เล่นเป็นยังไง
เวียงร้อยดาวใช่ไหม
ตอนนั้นเล่นเวียงร้อยดาวนะคะ ก็เรื่องนี้จะเล่นเป็นผี แล้วก็เล่นตั้งแต่เป็นสาวแล้วก็ตาย แต่พอเป็นผีก็ยังเป็นสาวอยู่ดีใจมาก ก็เป็นเป็นการได้กลับมาทำงานกับกับพี่ออฟพี่แดงอีกครั้งนะคะ แต่คราวนี้จะเป็นพี่สถาพรกำกับ
ผีผีดุร้ายหรือว่าผีอะไรคะ
คือตอนเป็นคนเนี่ยตัวตัวที่โดนัทเล่นคือเวียงแก้ว เวียงแก้วแบบถูกกระทำต่างๆนานาถูกแกล้งจนสุดท้ายเนี่ยถูกข่มขืนสามีก็เข้าใจผิดไม่รักอะไรเงี้ยแล้วพี่แล้วบรรดาเมียก็ส่งเชือกไม้ผูกคอตาย แล้วก็เราก็เลยทำแต่ก่อนตายเราก็เหมือนแบบอาฆาตแค้นอะไรเงี้ยก็เหมือนบอกตัวเองไว้ว่าจะกลับมาแก้แค้นก็ก็ก็เลยวิญญาณก็ไม่ไปไหนแล้วก็แบบรอเวลากลับมาแก้แค้นอะไรเงี้ย
ผีน่ากลัวหรือสวยคะเรื่องนี้ที่ต้องเล่น
มีทั้ง part ที่แบบสวยแล้วก็มีไปถึง part ที่แบบน่ากลัวค่ะ แต่ว่าไม่ได้แต่งเอฟเฟกต์เละอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นผีแบบ คือพอเราผูกคอตายแล้วเนี่ยบรรดาเมียเมียเนี่ยเมียเมียหลวงเมียหนึ่งเมียสองเมียสามก็ยังไม่ยอมก็ไปถ่วงน้ำ นะก็จะเป็นผีแบบเปียกๆนิดนึง <laughs> ชื้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เอ่อคือพี่ พี่ถาเองพี่ออฟพี่แดงเนี่ยก็รู้สึกว่าเขาอยากให้เราดูเป็นผีเหมือนผีสมัยก่อนอะ ผีคลาสสิกที่แบบก็เป็นคนเนี่ยแหละเออคิดแบบคนแต่ว่าเราแค่ตายไปแล้วแล้ววิญญาณไม่ไปไหนอะไรเงี้ย
หนักใจไหมครับโดนัทเรื่องนี้
พอดีมากแล้วก็หนักใจมากว่าไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงเพราะว่ามันต้องเล่นตั้งแต่แบบดีสุดๆน่าสงสารน่าเห็นใจคือโดนัทอ่านแล้วแบบร้องไห้เลยแบบสงสารเขาเลยไปจนถึงแบบ ไม่เอาอะไรไม่ฟังใครไม่มีวันยกโทษอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องเล่นเป็นคน มีลูก เป็นผีแล้วก็แบบในเรื่องก็คือลูกโตเลยอะมาเจอกันกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นการทำงานที่แบบท้าทายมากๆแล้วก็อยากอยากเล่นมาก
เป็นครั้งแรกเลยป่ะที่เล่นเป็นผีหรือว่าก่อน
เป็นครั้งแรกค่ะที่ได้เล่นเป็นผีอืม
อืม
ส่วนตัวกลัวผีอยู่แล้วหรือเปล่า
ไม่ถึงกับแบบโหกลัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรารู้สึกว่าเรื่องเรื่องพวกนี้เนาะก็เป็นเรื่องที่เรา มันพิสูจน์ไม่ได้เราก็ไม่เคยเห็นอะไรเงี้ยแต่ก็พยายาม ก็พยายามตั้งใจอะว่าขอบอกเขาทุกครั้งอะไรเงี้ยอย่างวันเนี้ยก็ตั้งใจมากว่า <laughs> ขอให้การถ่ายทำผ่านไปด้วยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจากที่เราอ่านบทเนี่ย location สถานที่หรือตัวเนื้อเรื่องเองมันแบบมันชวนให้กลัวน่ากลัวไปหมดเลยอะไรเงี้ยอืม
ผลก่อนร่วมงานกับพี่ออฟลงผู้ดีก็ขโมยซีนปากแดงแจ๋บแล้วเรื่องนี้มาร่วมงานอีกเรื่องนี้บทจะขโมยซีนใครอะไรไงไหมคะ
มันก็เป็นไปตามตัวละครนะนะคะก็คือ โดนัทว่ามันมันน่าสนใจด้วยด้วยภาพรวมของมันอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้แบบรอชมอ่ะแล้วก็คิดว่า มันคงเป็นอีกผลงานหนึ่งที่เราจะมีโอกาสได้เปลี่ยนได้ทำอะไรที่มันเราไม่เคยทำอะไรเงี้ย
เรื่องนี้รับบทเป็นอะไรคะ
แบบ รับบทเป็นเจ้าน่านฟ้าค่ะก็นะคะ
อืม บทบาทเป็นยังไงบ้าง
เจ้าน่านฟ้าก็เป็นคนที่เอ่ออยากรู้อยากเห็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ซนๆกระโดกกระเดกหน่อยค่ะ
อืมแบบ
อือฮึ
คล้ายตัวเองไหม
ก็ถือว่าคล้ายค่ะแต่แต่ด้วยความที่เจ้าน่านฟ้านี่เป็นเจ้าอะค่ะ
อืมก็ยังมีม่านนิดนึง
ยังมีมาดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมต้องประกบกับใครบ้างคะเรื่องนี้
ก
ต้องเล่นกับใคร็บ้าง
เล่นกับพี่สมาร์ทพี่แต้วโอ้โหแล้วก็มีพี่ๆดารารุ่นใหญ่หลายคนเลยค่ะ
อืมได้เข้าฉากกันบ้างหรือยังคะ
ยังไม่ได้เริ่มถ่าย
อืมเห็นพี่ๆเขาก็แบบเหมือนมีฝีมือฝีมือเขาก็เล่นละครมานานก่ว่า
ใช เพราะว่าพี่เขาคงเก่งด้านละครกันมาหมดแล้วอะไรเงี้ยเราเราไม่ถนัดเลยค่ะละครค่ะ
อืมแอบ แอบเกรงไหมคะ
เก่งไหมก็ก็เก่งนิดนึงนะคะก็
อืม
ก็ กลัวจะเป็นตัวถ่วงเขาเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ
อืม อ้าวจบแล้วเหรอกำลังเพลินๆเลยค่ะคุณผู้ชม อารมณ์ดีแล้วสงสัยต้องง้อเพื่อนหน่อยละเพราะว่าบางครั้งนะคะ การยอมแพ้เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเราอ่อนแอเสมอไปนะคะ บางครั้งนะคะ มันอาจจะหมายความว่าเราเข้มแข็งที่จะปล่อยให้บางอย่างผ่านไป ครั้งนี้ตามใจเพื่อนก็ได้ไปกินชาบูเดี๋ยวครั้งหน้าให้เพื่อนตามใจเราบ้าง แต่ก่อนจะลากันไปนะคะ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างครีมบำรุงผิวหน้าโมโคเซ่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เธอกินชาบูก็ได้ หิวแล้ว เร็วๆสิ
อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายในหนึ่งสัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ